โรคจิต คิดได้ไงเอาคนมาทำปุ๋ย ประสาทไปแล้วหรือ
พอแล้ว คุณชูชัยค่ะแต่ตอนนี้กระแสแรงมากเลยนะคะพี่ลูกเกดค่ะ
โหร้ายมากทำไมเป็นคนร้ายแบบนี้รับไม่ได้เลยโอ้โหใจโหดมากไม่รู้อสูรกายมาเกิดหรือเปล่าทำไมใจร้ายแบบนี้ก็ไม่รู้
หยุดหยุดพอ
อันนี้อินหนังหรือเปล่าคะ
คือดูหนังแล้วทำไมตีเตออะไรแบบจิตใจเหี้ยมโหดมากแล้วก็เป็นคนเสแสร้งเก่งมาก
อ่อนแอก็ไปเกิดใหม่เลยปะรำคาญ
ต่อหน้าคนแบบแหมมูลนิธิเด็กอ่อนนู่นนี่นั่นช่วยเหลือสังคมแต่รวยมาจากสิ่งพวกนี้แต่ว่านะคนเราถ้าไปคุกคีกับเกี่ยวกับพวกสีเทาเนาะใจมันก็จะเทาใจมันคงไม่สวยไม่งั้นก็ทำอาชีพนี้ไม่ได้ โอ้โหเอาไปเป็นปุ๋ยอะ
แล้วอย่างนี้พี่เกดเขาจะตกใจไหมคะอยู่ๆคุณชูชัยมาบอกว่าลายมากอะฮะ
ที่พูดนี่หมายถึงว่าน้องลูกเกดเล่นได้ถึงมาก
อ่า
เล่นได้แบบอินมากเล่นได้สะใจมากตีบทแตกเลยอ่ะทั้งสีหน้าแววตา character คือเหมาะมากเลยกับเรื่องนี้แต่จริงๆน้องอ่ะเป็นคนน่ารักมากเวลาคุยพี่ชายอย่างงี้โอ้โหแต่เล่นหนังปุ๊บสวนวิญญาณเลยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษผสมอุ้ยเก๋ชอบมันเท่อะผู้หญิงเท่เป็นผู้หญิงเท่
ถ้าอย่างนั้นให้พี่ลูกเกดเนี่ยเอาทับทิมกรอบมาเป็นของหวานเสิร์ฟคุณชูชัยดีไหมคะ
ก็ดีนะคะแต่เป็นทับทิมกรอบที่อย่ามีกระจกนะคะเป็นกระจิบกระจบหรืออะไรอย่างอื่นได้ค่ะแต่อย่าเป็นกระจกนะคะเดี๋ยวปากฉีกค่ะ
ตื่นค่ะ